นายด่านการท่าเรือโพสต์แจงหลังแฟนบอลคอมเมนต์ล้มบอล ปอนด์ วรวุฒิ ศรีสุภา นายด่านสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟซี ออกมาโพสต์ความรู้สึกหลังมีแฟนบอลเข้ามาคอมเมนต์ล้มบอล ควันหลงหลังเกมนัดตกค้างในศึกฟุตบอลไทยลีก 1 ประจำฤดูกาล 2022-2023 ที่การท่าเรือ เอฟซี บุกไปเสมอกับโปลิศเทโร เอฟซี 2-2 ที่สนามธันเดอร์โดมสเตเดี้ยมเมื่อวันที่ 28 กันยายนที่ผ่านมา ล่าสุด วรวุฒิ ศรีสุภา ผู้รักษาประตูการท่าเรือ เอฟซี ได้ออกมาโพสต์ในโซเชียลส่วนตัวว่าก่อนอื่นปอนต้องขอโทษในผลการแข่งขันเมื่อวานที่ไม่เป็นไปตามที่หวังไว้และการตัดสินใจในเสี้ยววินาทีนั้นและยอมรับในคำติชมวิจารณ์ของทุกคนแต่สิ่งหนึ่งที่ปอนคิดและปฏิบัติตลอดมาในฐานะที่เป็นนักฟุตบอลอาชีพคือไม่ดูถูกอาชีพตัวเองและให้เกียรติในอาชีพตัวเองเสมอมาเพราะฉะนั้นถือว่าปอนขอแล้วกันนะครับอย่าคอมเมนต์ข้อความประเภทล้มบอลมีงานซึ่งปอนคิดว่าค่อนข้างแรงในอาชีพของปอนและมาส่งผลกระทบกับความรู้สึกของคนในครอบครัวและตัวปอนเองซึ่งเห็นแล้วเกิดความไม่สบายใจได้วรวุฒิกล่าว สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปวันที่ 2 ตุลาคมการท่าเรือ เอฟซี จะเปิดบ้านพบกับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดที่สนามแพทสเตเดี้ยมเวลา 18 นาฬิกา